ร้านอวยพรพระเครื่องวันนี้มาถึงแล้วนะครับผม เหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นะครับผม ลูกค้าที่จองเป็นลังเดี๋ยวเราก็จะไป จัดส่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวนี้เยอะแล้วก็เกตใกล้ๆนะครับส่วนลูกค้าเป็นรายย่อยเดี๋ยวเราจะจัดส่ง อี เอ็ม เอส นะครับผม ส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ นะครับพวกรายย่อยพวกลุ้นนะฮะ ก็จะเปิดลุ้นส่งลุ้นกันไปตามสภาพนะครับของ ไอ้วัตถุมงคลรายการลุ้น นะครับ แล้วถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ จะจองรายการนี้หรือจะจองรายการอื่นนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ